สรุปผลการแข่งขันฟุตบอลรีโว่ไทยลีกประจำวันเสาร์ที่ 23 พฤศจิกายน 2567 เริ่มกันด้วยคู่แรกอุทัยธานี FC เปิดบ้านรับการมาเยือนของการท่าเรือ FC ผลการแข่งขันจบลงด้วยผลเสมอกันที่ 1 ประตูต่อ 1 โดยการท่าเรือ FC ได้ประตูขึ้นนำก่อนจากลอนซาน่าดุมบูย่านาทีที่ 7 ก่อนที่อุทัยธานีจะมาตีเสมอได้ในนาทีที่ 79 จากจัสตินบาร์จบเกมการแข่งขันแบ่งแต้มกันไป ต่อกันด้วยคู่ที่ 2 เมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของทรูแบงคอกยูไนเต็ดคู่ใหญ่ประจำสัปดาห์ ผลการแข่งขันเป็นเมืองทองยูไนเต็ดเอาชนะแบงคอกยูไนเต็ด2ประตูต่อ 1 โดยเมืองทองยูไนเต็ดได้ประตูขึ้นนำก่อนจากทรงวุฒิไข้ควรนาทีที่ 19 ก่อนที่แบงคอกยูไนเต็ดจะมาตามตีเสมอได้ก่อนจบครึ่งแรกจากลิกเซโลซิปโควิดนาทีที่ 40 และในครึ่งหลังเมืองทองยูไนเต็ดมาได้ประตูชัยจากเฟลิซิโอบาวนาทีที่ 76 จบเกมการแข่งขัน เมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านเฉือนชนะแบงคอกยูไนเต็ด2ประตูต่อ 1 ต่อกันที่คู่สุดท้ายระยอง FC พบกับนครปฐมยูไนเต็ดผลการแข่งขันจบลงด้วยผลเสมอกันที่2ประตูต่อ 2 โดยระยอง FC ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนถึง2ประตูต่อ 0 จากยอดรักนาเมืองรักนาทีที่ 10 เหลียวมาอิโตะนาทีที่ 46 ก่อนที่นครปฐมจะไปยิง 2 ลูกลวดตามตีเสมอได้สำเร็จจากวันโดโซเลสนาทีที่ 67 และกิติศักดิ์พุ่มจันทร์นาทีที่ 75 จบเกมการแข่งขันระยอง FC เสมอกับนครปฐมยูไนเต็ด2ประตูต่อ 2